สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ยพุ่นน่ะ บ้านเขาเจ้าน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยเอารถเอาล่าพุ่นน่ะตั้งตรงตั้งเต็นท์เอาของหนีน้ำออกมาไว้ข้างถนนหมดแล้วครับ พุ่นน่ะ โอ้ย สู้ๆเด้อครับพี่น้องเด้อเขยอีสานเป็นกำลังใจให้เด้อครับ เดี๋ยวน้ำมันก็ลดลงครับเดี๋ยวก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติเนาะครับเนาะ โอ้ ท่วมหมดเลยตัวในทางนี่แม่ นะ โอ้ สรรพยา
จังหวัดอะไร
สรรพยาจังหวัดชัยนาทเด้อครับเด้อ แถวนี้ อำเภอสรรพยาชัยนาทครับ โอ้ โอ้ยยาวเลยบัดนี้เป็นทางยาวเลย กูนะอ้าหน้าโรงเรียนกระท่วม นี่ เอาเอาเอาสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันก็ลดครับเดี๋ยวน้ำก็ลดครับ